สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปิ๊งมีผลิตภัณฑ์สมุนไพรมาแนะนำทุกคนค่ะสำหรับตัวนี้คือ LIMGAR เป็นผลิตภัณฑ์ที่รวม ห้า สมุนไพรไว้ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเทียม apple cider มะนาว ขิงน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีสรรพคุณนะคะช่วยในเรื่องของการลดไขมันในช่องท้อง ลดคอเลสเตอรอลเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครเนี่ยอยู่ในช่วงคุมน้ำหนัก ลดอาการท้องผูกนะคะ ซึ่งวิธีทานเนี่ยง่ายมากๆเลยเพียงแค่ดื่มวันละหนึ่งขวด ย้ำนะคะก่อนอาหารเช้าเนี่ยจะดีที่สุดเลยค่ะ
สำหรับใครนะคะไม่ว่าจะเป็นประจำเดือนตกค้างเป็นซีสนะคะ รวมไปถึงพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วรู้สึกว่าเวลาเราจะนอนเนี่ยเรานอนไม่หลับนะคะปิ๊งแนะนำเลยคือทานตัวนี้นะคะหนึ่งขวดนะคะก่อนนอนเนาะจะช่วยได้อย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมีสุขภาพที่ดีนะคะ ตั้งแต่วันนี้ปิ๊งแนะนำเลยว่าลองเริ่มกินดูค่ะแล้วทานง่ายนะคะตัวนี้ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวปิ๊งนะคะจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ไว้ให้ด้านบนคลิปเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจลองไปหาซื้อแล้วก็ลองทานกันดูนะคะ ก็ลองดูนะคะ ตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยค่ะ